ปฐมกาลบทที่สิบสอง พระยาเวห์ตรัสแก่อับรามว่า เจ้าจงออกไปจากดินแดนของเจ้า จากญาติพี่น้องของเจ้า จากบ้านบิดาของเจ้า ไปยังดินแดนที่เราจะสำแดงแก่เจ้า เราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่ เราจะอวยพรเจ้า จะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โต แล้วเจ้าจะเป็นพร เราจะอวยพรคนที่อวยพรเจ้า เราจะสาปแช่งคนที่แช่งเจ้า บรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้พรเพราะเจ้า ฝ่ายอับรามก็ไปตามพระดำรัสของพระยาเวห์ โลทก็ไปด้วย เมื่ออับรามออกจากบ้านเมืองฮาราน นั้นท่านมีอายุ เจ็ดสิบห้า ปี อับรามพานางซารายภรรยาของท่าน กับโลทบุตรของน้องชาย และทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่สะสมไว้ ทั้งบรรดาผู้คนที่ได้ไว้ที่ฮารานนั้นออกเดินทางไปยังแผ่นดินคานาอัน เพื่อเข้าไปในแผ่นดินคานาอันแล้ว อับรามก็ผ่านดินแดนนั้นมาถึงสถานที่ของเซเคม คือที่ต้นโอ๊กและณโมเร คราวนั้นคนคานาอันอยู่ที่แผ่นดินนั้น พระยาเวห์ทรงปรากฏพระองค์แก่อับราม ตรัสแก่เขาว่า ดินแดนที่เราจะยกให้กับเจ้า เชื้อสายของเจ้า ณ ที่นั่น อับรามสร้างแท่นบูชาแด่พระยาเวห์ผู้ปรากฏพระองค์ แก่ท่าน ท่านก็ย้ายไปจากที่นั่น มาถึงภูเขาทางทิศตะวันออกของเบธเอล จึงตั้งเต็นท์อยู่ที่นั่น โดยเบธเอลอยู่ทางทิศตะวันตก และไออยู่ทางทิศตะวันออก และสร้างแท่นบูชาพระยาเวห์ที่นั่น และนมัสการออกพระนามพระยาเวห์ แล้วอับรามก็เดินทางต่อไป ยกเต็นท์เดินทางที่เรื่อยไปทางเนเกบ อับรามและซารายในอียิปต์ เกิดการกันดารอาหารในแผ่นดินนั้น อับรามจึงลงไปที่อียิปต์และอาศัยอยู่ที่นั่น ด้วยว่ามีการกันดารอาหารหนักในแผ่นดิน เมื่อใกล้จะเข้าอียิปต์ อับรามก็พูดกับนางซารายภรรยาของท่านว่า นี่แน่ ฉันรู้ว่าเธอเป็นหญิงรูปงาม เมื่อคนอียิปต์เห็นเธอ พวกเขาจะว่า หญิงคนนี้เป็นภรรยาของเขา แล้วก็จะฆ่าฉันเสีย แต่จะไว้ชีวิตเธอ ขอให้บอกว่าเธอเป็นน้องสาวของฉัน เพื่อเขาจะได้ทำดีต่อฉันเพราะเธอ และฉันจะได้รอดชีวิตเพราะเธอ เมื่ออับรามมาถึงอียิปต์แล้ว คนอียิปต์เห็นว่านางสวยมาก เมื่อคนในราชสำนักของฟาโรห์เห็นนางแล้ว ก็ทูลยกย่องนางนั้นต่อฟาโรห์นางจึงถูกพาไป อยู่ในวังของฟาโรห์ ฝ่ายฟาโรห์ทรงโปรดปรานอับรามเพราะเห็นแก่นางนั้น อับรามก็ได้แกะโคราตัวผู้ทาสทาสีราตัวเมียและอูฐ แต่พระยาเวห์ทรงทำให้เกิดภัยพิบัติ ร้ายแรงต่างๆแก่ฟาโรห์ และราชวงศ์ของพระองค์เพราะเรื่องนางซารายภรรยาของอับราม ฟาโรห์จึงทรงเรียก อับราม มาและตรัสว่าทำไมเจ้าจึงทำแก่เราอย่างนี้เล่า ทำไมเจ้าไม่บอกให้เรารู้ว่านางเป็นภรรยาของเจ้า ทำไม เจ้าว่า เธอเป็นน้องสาวของข้าพระบาท เราจึงรับนางมาเพื่อเป็นภรรยาของเรา นี่แน่ ภรรยาของเจ้า จงรักรับไปเถิดแล้วออกไปได้ ฟาโรห์ตรัสสั่งพวกทหารมหาดเล็ก เรื่องอับราม พวกเขาจึงส่งอับราม ไปกับภรรยาและทรัพย์สมบัติทั้งหมดของท่าน อับราม ก็ออกเดินทาง